วัสดีคุณผู้ฟังค่ะสวัสดีวันฝนพร,รมอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนโธอ,อยู่ใต้ฟ้าก็กลัวเปียกฝนสิโวยใช่ไหมพี่กวงอูกครับบางคนบอกว่าเบื่อมากเลยคนชอบชอบมาตลกใส่มุกว่าอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนไม่เคยเปียกไม่รู้หรอกอืมบางทีมันหนีไม่ได้จริงจริงนี่บอกว่าคนบางคนก็พูดเอาตลกอะ่ะ <c oughs> เหมือนแบบปลอบใจอะ่ะอยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนแกมีรถไงแกก็ไม่กลัวสูสแกลองมามีนั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวันเด็ก <ừ, ừ. S 1> แล้วแกจะรู้ว่าอยู่ใต้ฟ้าบางทีไม่ได้กลัวฝนนะ แต่ไม่ไหวจะเปียกเว้ยใช่ป่ะพี่ข่วงวันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามาเร็วกว่าที่คิดปกติท่านก็จะมาช่วงประมาณสักบ่ายสอง <Okay. S 1> แล้วท่านก็ับพักแล้วก็หรือบางทีท่านก็จะมาสามโมงกว่าสี่โมงหรือท่านจะมาเฉ็ดห้าวันนี้ถ้าพระผ่าเถอะท่านมาสัก่ากำลังจะบ่ายสามเลยทีเดียวเรียกได้ว่าแล้วมาแบบบางๆด้วยนะในบางพื้นที่ดูเข้ม นี่ก็จะได้รับข้อความไม่รูุน้องนี่ก็แจ้งทุกวันเลยพอฝนดำๆนี่ก็แจ้งเหมือนจะส่งข่าวไห้รู้ <c oughs> <c oughs> ถ่ายรูปตาส่งทุกวันเจอนบางทีก็รู้สึกว่าอ,อกสัน่นก่อญแขวนไปหมดเลยเนี่ย <c oughs> บางทีเห็นรูปก็เครียด <c oughs> ได้บอ,อกมาพี่กวงครับสาธรคุณผู้ฟังบอกว่าตกหนักนะคะจะขอฝนตกไหมแต่ว่า แต่จะ,จะบอกว่าสาทรฝนตกหนักเข้าใจได้ว่าน่าจะหนักเพราะสามย่านน่าจะมาจากด้านนู้นก่อนนะสามย่านสาทรดูจะหนักนะคะซึ่งคณผู้ฟังบางคนทาให้อยากฟังเพลงฝนของเบอร์กอฮาต้องบอกว่าไม่อยากไล่แขกเลยค่ะเราจะไม่ใช้วิธีบอกว่าไปฟังคลิปเวฟไหมคะคลินเวฟมีเพลงนี้เพราะเหมาะกับตรงนั้นใช่ปะ่ะเราจะไม่พูดคานั้นเราจะพูดว่าเปลี่ยนเพลงไหมคะให้เหมาะกับคลื่นวัยรุ่น อย่างเราอย่างนั้นป่ะพี่กวงให้เหมาะกับคลื่นที่แบบอย่างไอท็อตอย่างนั้นเปล่ามีเพลงอื่นไหมเล่าแล้วไงนี่ก็นั่งกดหาเพลงพี่เบิร์ตนะเพราะว่าพี่เบิร์ตเนี่ยมีเพลงในทุกสภาพอากาศป่ะและทุกสภาพอารมณ์คุณจะสนุกเบอร์ไหนละอ่ะคุณจะเบอร์ไหนแสบเผ็ดร้อนไปพี่ขี้หนูถ้าคุณจะเอาแบบคึกคักไะนะ too much so much very much หรือคุณจะแบบ อาการของคนจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณยังไม่ออกป่ะใช่ครับคณจะมีฐานไฟเก่าคุณมีอะไรบ้างดีกว่าอะไรที่พี่เบิร์ตไม่มีก่อนอปัญหาคือเพลงแบบไหนที่พี่เบิร์ตไม่มีพี่กวงอ,อกหักมีอ่ามูฟออนไม่ได้ตัวดีเลยพี่เบิร์ตอะ่ะใช่ โอ้ข้าฐานไฟเก่ามาร้อนหรอวันหรือฟืน้นห,หรือคนมาทีลังต้องทนต้องฟืน้นอย่างเช่นคนนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นคนสวยที่ต้องไปมีปัญหากาาับใครอะไรมีปัญหาในใจอะไรเงี้ยนะพี่เบิร์ตเ็นเ,เขาเยอะเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับฝนพี่เบิร์ตมีไหมฝนที่ตกอยู่ทางโน,น้นก็เล่าสู่กันฟังหนาวถึงคนทางนี้ เพราะฉะนั้นนะคะถ่ะายใครจะขอเพลงก็ลองดูนะคะก็ความที่ส่งมาเป็นระยะระยะนะคะบอกว่าทวีวัฒนาก็มืดแล้วนะคะเอาจริงคุณผู้ฟังเวลาคนที่บริโภคมอเตอร์ไซค์อ่ะใช้รถใช้ถนนนะและใช้มอเตอร์ไซค์หรือเดินะมันจะเจ็บปวดที่สุดคือพอออกจากต้นทางและระหว่างทางไม่ถึงปลายดีแล้วมันล่วงลงมาฝนน่ยในใจคิดแต่ว่า ไม่น่ารีบออกมาเลยว่ะมันจะมีงนี้นะกับลูกงี้อีกนิดเดียวถ้าถึงแล้วก็รอดแล้วอะใช่ปะ่ะมันจะมีลูกงี้ไม่น่ากับเสียดาที่ไปไม่ถึงใช่ปะ่ะกลับก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้จะไปจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงแล้วก็สู้ลงมาเปรียกกันไปนะครวันนี้ก็บอกเลยว่านี้นั่งมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎนะพี่กวง mm hmm. แล้วหน้าร้อนเผาเลยนะตอนนั่งมอไซคคุณผู้ฟัง ไกลๆสักบ่ายสามอะบ่ายสองกว่าออกจากพระมงกุฎซึ่งพระมงกุฎนี้ถือว่าไกลไหมคะโรงพยาบาลพระมงกุฎถ้าเทียบกับกรามีกับการนั่งมอเตอร์ไซค์ก็พอใช้ได้เพราะมันเลยนุ่สบรีไปหน่อยหนึ่งใช่ปะเกือบถึงโรงพยาบาลรามาแล้วอะนั่งมาตอนบ่ายสองกว่ารู้เลยว่าไอแดดที่มันกระทบกับพื้นนะคุณผู้ฟังที่มันกระทบกับพื้นปูนอะเขาเรียกพื้นซีเมนใช่ไหมพี่งซีเมนครับโอ้หน้างี่เผาเผาเผาเลยอะแล้วก็ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะ เพราะเผื่อมีอะไรจะไม่ได้ไม่ทะลอกเยอะอกลัวกลัวรถล้มพี่ห่วงเป็นอา่านั่งมอไซค์กลัวไหมละ่ะน่าก,กลัวนะถูกไหมละ่ะคือบางทีเขาก็ระวังกันแหละเท่าที่เขาระวังได้แต่บางทีมันไปเกี่ยวกันจังหวัดไหนแล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังมันถนนลื่นนะขับประมัดระวังกันนิดหนึ่งน้ํากระเซ็นอยู่ประมาณหนึ่งเป็นระยะระยะกระเซ็นทั้งรถเองก็ลื่นในขณะที่มันอาจจะส่งผลไปให้คนที่เดินถนนได้รับอวิบากตรงนั้นบะพี่ห่วงใช่ครับมันจะมีวิบากของถนนที่มันไม่เรียบอ่ะ ถ้าน้ำมันขังอ่ะนะคะก็จะเย็นๆกันสักนิดหนึ่งอ้อมเชื่อว่าทุกคนรีบเหมือนเหมือนกันค่ะอะไรคนขอฝนใหม่ครับขอฟังฝนพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ดกับพี่อ้อมติดอยู่ใต้อุโมงค์มอสวติดจุดจุดเพงเปิดสินะทําไงดีวะเราไม่มีอ่ะเราไม่มีเบิร์ดกับฮาร์ดพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดเพ่งเนี้ฝนนะเราให้ฟังกันไหมไม่ได้ดูจัะรู้สึกว่า ไม่น่าเหมาะจเกิดเขาบอกว่าได้แต่ขอเต็มเพลงทาไงกันมาอาริขสิทธิ์ไม่มีค่ะ, <c oughs> ค,ะคือปัญหาคุณฟังอ้อมมันร้องใ้ทุกเพลง <c oughs> ปัญหามันอยู่ที่ลิขสิทธิ์เดี๋ยวไปโทษลิขสิทธิ์ป่ะ <c oughs> เออหาทางออกได้ฉลาดาแล้วเราเนี่ยตอนนี้ที่องค์ลักษ์ฟ้าก็ค้มแล้วค่ะองค์ลักษ์นี่ก็มาสวบป่ะมสวบวันนี้อยู่แนแถวมสวกันเยอะเหมือนกันนะอ่อนนุชโครมครามแล้วค่ะอ่ะอ่ะมาสวัสด <c oughs> ีค่ะวันนี้อาหาร ที่ไม่ค่อยทานอะไรวะวันนี้ทานอาหารที่ไม่ค่อยได้ทานบ่อยๆแล้วคิดถึงพี่ทาไมอ่ะทำไมนึจุดทูบเหรอพอ๋อกินอาหารซ้ำจะตายทำไมเหรอเพื่อ <c oughs> ฟังจุดทูบเหรอ <c oughs> หรือ,อยังไงคุณรู้ฟังจุดทูบแล้วส่งมาเหรอเพราะวันนี้มันวันนี้มันสัตว์จีนป่ะใช่ครับวันสัต <c oughs> ว์ตจีนมีความสําคัญยังไงใครเลห้ฟังหน่อยสิอันเนี้ย ไม่มีความรู้รู้แต่ว่ามีขนมเทียนใช่ใี่ยขนมเข่งขนมเทียนขนมเทียนเนี่ยเฮ้ขนมเข่งเหมือนวันไหว้เจ้าไหมไม่รู้เนี่ยแล้วรู้แต่ขนมเทียนน่ะขนมเทียนไส้เผ็ดๆอ่ะเข็งก็ขายอยู่ด้วยกันเออวะโดดได้มานี่แช่ตู้เย็นใส่ช่องฟิสเลยนะเพราะเสียดายมากเสียใจโมโหขอเป็นลมบ้าหมูหน่อยครับเป็นอะไรวะงั้นเพลงฝนไม่ได้ขอเป็นเพลงคนใจง่ายของไอชันลันยูโอ้โหคนละเรื่องเลย EFM News Shock นักโภชนาการแนะเหตุผลที่ควรหันมากินหอยเพราะหอยมีอยอยอ e M, News. ทุกแนว <c oughs> บ่ายสามโมงกับอีก41นาทีนะคะสำหรับข้อความคุณผู้ฟังก็บอกว่าอะกำลังจะเข้าประชุมกันบ้างกลัวออกมาจะหมดช่วงกันไปเลยส่งมาทักทายไว้ก่อนแล้วบางคนก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวันสัตว์จีนค่ะคุณผู้ฟังอ๋อเหรอก็บอกว่าวันสัตว์จีนเป็นวัน เงียมล้อเทียนจือ่อในวงเล็บยมพบาลจะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตายส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์และส่งวิญญาณร้ายลงนรกชาวจีนทั้งหลายจะรู้สึกสงสารวิญญาณร้ายจึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดังนั้นเพื่อให้วิญญาณร้ายออกมารับกุศลผลบุญนี้จึงต้องมีการเปิดประตูนรกนั่นเองอ่ะเขาบอกเอาไว้อย่างนั้นซึ่งอันนี้เคยอ่านเจอเหมือนกันเขาบอกว่าประเทศไต้หวันมั้ง ใช่ไหมคะที่เขาจะมีพิธีกรรมอะไรกันน่ะแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่าตอนคืนน่ะบางคนสําหรับบางที่ถ้าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะเขาจะไม่ออกจากบ้านกันเลยเพราะกลัวว่าแบบเหมือนมี มีวิญญาณใช่ไหมหรือไม่ให้เก็บซองแดงหรืออะไรสักอย่างที่ทิ้งไว้ตามพื้นอะ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเอาความอับประมงคลของบางคนมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาว่าไว้อย่างงั้นมันก็เป็นชุดความเชื่อนึงทุกวันนี้เราย,ยังมีชุดความเชื่อเลยว่าถ้าเจอเงินบางคนเขาก็ไม่เก็บนะบางคนเจอเงินก็ไม่เก็บเพราะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นความซวยของคนอื่นแล้วมาเอาเข้ากระเป๋าเราแต่บางทีถ้าเรากําลังร้อนเงินมากๆบา,างทีก็เก็บ e F M, DJ playlist by DJ อ้อมค่ะ